HDPE ทนแค่ไหนวันนี้มาทดสอบให้ดูกันไปเลยครับ เวลาที่เราเอาไปปูบ่อเนี่ยพลาสติก HDPE ต้องเจอกับอะไรบ้าง หนึ่ง รอยขีดข่วนจากเศษหินเศษไม้ใต้ก้นบ่อ อันนี้ HDPE สามารถทนรอยขีดข่วนได้ครับ สอง การฉีกขาดจากของแหลมคม เช่น ไม้ที่มีคม หินที่มีคม อันนี้แนะนำเป็น HDPE หนา ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลครับ ทนทานกันรอยรั่วซึมจากของแหลมคมได้ดี สาม แรงกดแรงกร่อนจากน้ำระยะยาว ต้องบอกเลยครับว่า HDPE เนี่ยเป็นวัสดุที่ทำท่อประปาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถทนการกร่อนของน้ำได้ดีเยี่ยม สี่ รอยรั่วตรงจุดเชื่อม ถ้าใช้กาวเนี่ยก็สามารถมีโอกาสรั่วซึมสูง แต่ว่าที่ เอ็ม พี เนี่ยเราใช้เป็นเครื่องเชื่อมความร้อนสูง หลอมพลาสติกเสมือนเป็นแผ่นเดียวกันเลย อันนี้ระยะยาวหายห่วงครับ ห้า สารเคมีความเป็นกรดด่างก็สามารถทนได้ครับ HDPE ขึ้นชื่อเรื่องการทนสารเคมีอยู่แล้ว และแนะนำให้เลือกพลาสติกให้เหมาะสมกับขนาดงานนะครับ เช่น ศูนย์จุดสาม มิลเนี่ยเหมาะกับงานขนาดเล็กงานชั่วคราว ศูนย์จุดห้า เหมาะกับงานขนาดกลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลเหมาะกับงานขนาดใหญ่ใช้ระยะยาวมากกว่า สิบ ปี เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักน้ำที่พลาสติกต้องอุ้มและระยะเวลาการใช้งานครับ หากใครกำลังอยากทำบ่อขุดบ่อเนี่ยสามารถส่งขนาดเข้ามาปรึกษา เอ็ม พี ก่อนได้เลยนะครับ MP Plastics ผู้เชี่ยวชาญด้านการปูบ่อด้วยพลาสติกปูบ่อ HDPE